สวัสดีนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่เฉลยแบบฝึกหัดสำหรับสัปดาห์ที่สามของเรา มาเริ่มที่แบบฝึกหัดแรกนะคือชนิดของเซลล์ คำสั่งหรือว่าคำชี้แจงเนี่ยบอกให้นักเรียนนำชื่อนะคะในกรอบที่ครูกำหนดไว้ให้มาเติมลงให้สอดคล้องกับรูปภาพ มาเริ่มที่รูปแรกนะเซลล์พืชนะครูขอตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันบริเวณบริเวณตรงนี้นอกสุดตรงเนี้ยนะคะในเซลล์พืชก็คืออะไรนั่นเอง คำตอบคือ ผนังเซลล์หรือว่า cell wall นะเพราะฉะนั้นอันนี้ไปแล้วนะ ต่อมาค่ะ มาดูซิเยื่อหุ้มเซลล์ เยื่อหุ้มเซลล์ควรจะเป็นอันไหนในรูป มันควรจะเป็นบล็อกไหนคะ นักเรียนก็ไล่ดูนี่อ่ะ เห็นไหมอันนี้มันชี้ถัดเข้ามาข้างใน cell wall แล้วในขณะที่อีกเส้นหนึ่งมันชี้นอกสุดของเซลล์สัตว์ ดังนั้นแน่นอนนอกสุดของเซลล์สัตว์ หรือว่าถัดเข้ามาจาก cell wall ต้องเป็นเยื่อหุ้มเซลล์หรือว่า cell membrane อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ เยื่อหุ้มเซลล์ตัดทิ้งไป มาดูต่อนิวเคลียสนะคะ เอาอันง่ายๆก่อน นิวเคลียสเห็นไหมนี่ชี้นิวเคลียส เส้นแล้วแล้วบล็อกนี้มันก็ชี้ตรงนี้ด้วย เห็นไหมนิวเคลียสตรงกัน เขียนตรงนี้เลยนิวเคลียส โอเคนะ เพราะฉะนั้นนิวเคลียสหายไป มีอะไรอีก อ่ะ มาดูคลอโรพลาสต์หน่อย คลอโรพลาสต์ควรจะมองหาที่เซลล์พืชหรือเซลล์สัตว์ คำตอบคือมองหาที่เซลล์พืชพอนะคะ รงควัตถุหรือว่าเม็ดสีนะคะ เป็นสีเขียวเนี่ยนะคะ ก็ต้องเป็นอันนี้แน่นอนที่สุดนะ นี่คือคลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์ ไมโตคอนเดรียล่ะ ไมโตคอนเดรียนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ นะ ไมโตคอนเดรียเนี่ยไม่ได้สอนในสัปดาห์นี้ก็จริงเนาะ แต่ว่าหน้าตาของไมโตคอนเดรียเนี่ยจะค่อนข้างเป็นรูปทรงรีนะคะ แล้วก็ลักษณะคือเหมือนตัวหนอน เหมือนคลองแคลงเนี่ยมีอะไรเงี้ย ขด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 ไปมา เดี๋ยวค่อยเรียนกัน เพราะฉะนั้นนี่คือไมโตคอนเดรีย โอเคนะ ไมโตคอนเดรียนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ เขาชี้ อ่า เหลืออะไรอีก แวคคิวโอ มาดู แวคคิโอ หน่อย แวคคิโอ มองหาในเซลล์ไหนชัดเจนที่สุด คือมีทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ แต่เซลล์ที่ แวคคิโอ ใหญ่ที่สุดก็คือเซลล์พืชนะ คือตรงนี้เห็นไหมถุง ในขณะเดียวกันเขาชี้ไปที่เซลล์สัตว์ด้วยเซลล์สัตว์ก็มี แวคคิโอ แต่ว่าเป็นถุงขนาดเล็ก แต่ในพืชเนี่ยจะมี แวคคิโอ ที่ใหญ่ นะคะ เราเรียก แวคคิโอ ในพืชว่า sap vacuole เขียน แวคคิโอ ก่อน ถ้าในพืชนะคะจะเป็น sap ถ้าในสัตว์จะเป็น food อืม อันนี้เป็นพืช นะคะ สีเขียวไง เป็นพืชนะคะ สัตว์ก็ จมูกหมูเป็นสัตว์ <laughs> เป็นสัญลักษณ์นะคะ ต่อมาค่ะ หมดหรือยัง ออร์แกเนลอื่นๆ อ่ะ ทีเนี้ย พวกเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันชี้ออร์แกเนลอื่นๆหมดแล้ว อ่ะ อันนี้ไมโตคอนเดรียอีกอันนึงนะคะ อันนี้ไมโตคอนเดรีย อืม เพราะฉะนั้นพวกนี้คือออร์แกเนลอื่นๆ แต่ว่า ทำให้มันเต็มไปเลย ตรงนี้ชี้ตรงนี้นะคะ ลักษณะเป็นร่างแหแบบนี้นะ เป็นร่างแหแบบนี้นะ อยู่ถัดออกมาจากนิวเคลียสนะคะ ทำหน้าที่คือนะคะ ส่งออกสารไปนอกเซลล์ มันคือเจ้า Golgi body อ่ะ อันนี้ครูเติมให้นะคะ Golgi body หรือบางทีเราจะเรียกกันว่า Golgi apparatus หรือ Golgi complex ก็ได้ นะ มีอะไรที่เราพอจะรู้อีก เจ้านี่ล่ะคะ เจ้านี่พอรู้ไหม จากความรู้เก่าๆที่เราเคยเรียนมา ลักษณะเป็นร่างแหเรียบๆ ก็คือ อะไรคะ endoplasmic reticulum แบบชนิดเรียบ เออ นะคะ โอเค ไว้เดี๋ยวค่อยเรียนสัปดาห์ต่อไป ต่อมาค่ะ มาดูที่หน้านี้นะคะ หน้านี้เขาถามคำถามแรกคือ โครงสร้างพื้นฐานที่พบในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ได้แก่อะไรบ้าง แน่นอนขึ้นชื่อว่าเซลล์ต้องมีอย่างหนึ่งที่เหมือนกันแน่ๆ คือต้องพบ cell membrane โครงสร้างพื้นฐานนะคะ มี cell membrane นอกจาก cell membrane นะคะ จะต้องมีไซโตพลาซึมเหมือนกัน โครงสร้างพื้นฐานนะ และมีนิวเคลียส สิ่งนี้มีเหมือนกันนะ ส่วนออร์แกเนล ตรงนี้เพิ่มนะ ออร์แกเนลที่พบเฉพาะในพืชแต่ไม่พบในสัตว์ก็คือ คลอโรพลาสต์ กับอีกส่วนหนึ่งของเซลล์คือ cell wall นะคะ อันนี้ไม่จัดเป็นออร์แกเนลนะ เป็นส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ ส่วนนะคะ ออร์แกเนลที่พบในเซลล์สัตว์ แต่ไม่พบในเซลล์พืชล่ะ พบในเซลล์สัตว์แต่ไม่พบในเซลล์พืชก็มีอยู่สองอย่างคือ ไลโซโซมกับ เซนทริโอ ประมาณนี้นะ มาดูข้อที่สอง ผนังเซลล์ในเซลล์พืชหรือว่าในแบคทีเรียนะคะ หรือว่าในสาหร่าย หรือว่าพวก fungi ทั้งหลายเนี่ย เขาถามว่าทำหน้าที่อะไร อันนี้ผนังเซลล์ทำหน้าที่อะไร หน้าที่หลักๆคือ ปกป้องหรือว่าป้องกันเซลล์ ต่อมาเยื่อหุ้มเซลล์ทำหน้าที่ เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ อันดับแรกเลยคือบอกขอบเขตของเซลล์ ว่าเซลล์เล็กหรือว่าเซลล์ใหญ่เนี่ยขึ้นอยู่กับเยื่อหุ้มเซลล์ บอกขอบเขต นอกจากนั้นหน้าที่สำคัญมากๆเลยคือทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่าน ถ้าเซลล์เนี่ยยอมให้สารทุกชนิดผ่านได้สุดท้ายเซลล์จะแตกแล้วก็ตายในที่สุด ดังนั้นนะสารบางชนิดเท่านั้นที่สามารถผ่านเข้าออกเยื่อหุ้มเซลล์ได้ นิวเคลียสเหมือนบอสใหญ่อะค่ะ นิวเคลียสทำหน้าที่ควบคุมกิจกรรมทุกอย่างภายในเซลล์ นะ กิจกรรมหลักๆภายในเซลล์ก็คืออันดับแรกเลยเกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์ หรือว่าการย่อยสลายการหายใจระดับเซลล์พวกนี้นะคะ ทีนี้อีกหน้าที่นึงก็คือเก็บสารพันธุกรรม ก็คือเก็บเก็บ ดี เอ็น เอ อ่ะ นะคะ ต่อมาข้อที่ห้า ไซโตพลาซึมลักษณะอย่างไรและทำหน้าที่อย่างไร อันดับแรกเลยลักษณะคล้ายวุ้น คือเป็นของเหลวเหลวหนืดนะคะ คล้ายวุ้น ลักษณะใสไม่มีสีนะคะ หน้าที่คือนะคะ เป็นแหล่ง ที่เก็บสารต่างๆ แล้วก็ ไซโตพลาซึมเนี่ยสามารถหมุนเวียนได้ภายในเซลล์ ดังนั้นจะทำหน้าที่ไหลเวียนให้สารต่างๆเนี่ยไปทั่วถึงภายในเซลล์ทั้งหมด ต่อมาค่ะ อันนี้เหมือนเกมนะคะ ก็ให้นักเรียนลองทำดูสำหรับ คำชี้แจงสำหรับตาราง crossword อันนี้นะ มาดูซิว่านักเรียนรู้จักออร์แกเนลอะไรมากน้อยแค่ไหน อันดับแรกเลยคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ นักเรียนเจอกี่คำ ครูบอกให้เจอสิบคำนะ มาที่อันแรกก่อนนะคะ นี่เห็นไหม plant อ่า พืชนะคะ แล้วต่อจาก plant เลยแถวเดียวกัน นักเรียนเห็นตัวนี้ไหม ไลโบโซม นะคะ ไลโบโซม ทำแนวตั้งก่อนนะ อีกอันนึงคือ ครูเห็นคำว่า Golgi complex นะนี่ กอน Golgi complex นะ แล้วก็แถวถัดไปทางด้านขวามือนะคะ ครูเห็นคำว่า ไมโตคอนเดรีย เห็นไหมเนี่ย ไมโตคอนเดรีย นะคะ และอีกคำหนึ่งนะคะ คือคำว่า โป คาริโอติก อ่า นี่เลย โปคาริโอติก ต่อมาย้ายมาแนวนอนบ้าง แนวนอนหนูเจอคำว่าอะไรบ้าง โอ้แนวตั้งกูเจออีกคำหนึ่งคือคำว่านิวเคลียส เธอเห็นไหม นิวเคลียส อ่า นิวเคลียส โอเคไหม แนวตั้งน่าจะครบแล้ว มาดูแนวนอนหน่อย แนวนอนตัวแรกนะคะ เจอคำว่าอะไร อ่า เจอคำนี้ ไลโซโซม เจอเหมือนกันไหมเนี่ย นะคะ ไลโซโซม ตัวที่สอง ครูเห็นคำว่า ครูจะ run จากบนลงล่างมาปกติเนี่ย vacuole vacuole ตัวนี้ คำนี้ นะคะ และใกล้ๆกันคือคำว่าเซลล์นะคะ คำศัพท์อะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ เนาะ แล้วก็คำว่า organelles ตัวนี้นี่มันพลาดมาใน organelles เติม s ด้วยเพราะว่ามีหลาย organelles นะแล้วคำสุดท้ายคือคำว่า chloroplast เป็นไงคะ ครบสิบคำไหมแนวตั้งทั้งหมดหกแนวนอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแนวนอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีสิบเอ็ดคำด้วยซ้ำนี่ฉันแถมนะคะโอเคเนาะประมาณนี้นะคะสำหรับหน้านี้ ต่อมาหน้าสุดท้ายค่ะมาดูที่หน้าสุดท้ายกัน หน้าสุดท้ายเขาให้เขียนตารางเปรียบเทียบระหว่างเซลล์โปรคาริโอตกับเซลล์ยูคาริโอต นะมาเริ่มกันเลยนะคะ cell membrane ก่อนเซลล์โปรคาริโอตนะคะมี cell membrane ไหมขึ้นชื่อว่าเซลล์ต้องมีนะคะมี นะคะแล้วลักษณะนะคะเป็นเยื่อ เยื่อหุ้มสองชั้น ส่วนเซลล์พืชและเซลล์สัตว์นะคะ ก็เหมือนกันค่ะมีเป็นเยื่อหุ้มสองชั้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นครูจะ copy วางตรงนี้เลย นะคะอ่ามีเป็นเยื่อหุ้มสองชั้น มีเหมือนกัน โอเคไหมต่อมาค่ะต่อมา cell wall ล่ะคะเซลล์โปรคาริโอตเนี่ยนะคะ cell wall เนี่ย มี ในพวกแบคทีเรียเนี่ยอะ แบคทีเรียเนี่ย cell wall เป็นสารที่ชื่อว่า เปปทิโด อ่ะ ไกแคน นะคะเปปทิโดไกแคนนะแล้วก็ ในเซลล์พืชในเซลล์พืชส่วนใหญ่ cell wall เนี่ยนะคะจะเป็นสาร จำพวกเซลลูโลสถ้าในพืชนะคะเป็น เซลลูโลส นะ ถ้าเกิดว่าเป็นพวก fungi อะคะพวก fungi จะเป็นไคติน นะ มีอะไรอีกถ้าเป็น ตระกูล ตระกูลสาหร่ายล่ะสาหร่ายก็จะเป็นเซลลูโลสเหมือนกัน นะคะ สาหร่ายสีแดงเป็นสารพวก ถ้าสีแดงเป็นอะไรคะ สีแดงเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเนาะถ้าเกิดว่า เป็นพวกไดอะตอมจะเป็นซิลิก้า ทวนเนาะในเซลล์สัตว์ไม่มีนะคะแดดไปเลยต่อมา nuclear membrane คือเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะคะเยื่อหุ้มนิวเคลียสโปรคาริโอตเนี่ยไม่มีเยื่อหุ้ม นะคะส่วนทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์มีนะคะมี เป็นเยื่อหุ้มสองชั้น คล้ายกับ cell membrane นะคะแต่ว่ามีรูพุนเยื่อหุ้มสองชั้น มี เป็นเยื่อหุ้มสองชั้น ต่อมานิวคลีโอลัสนะคะ แน่นอนในโปรคาริโอตไม่มีนิวคลีโอลัส นะ ในเซลล์พืชมีนะคะ แล้วก็ในเซลล์สัตว์ก็มี เซลล์บางเซลล์มีนิวคลีโอลัสมากกว่าหนึ่งนิวคลีโอลัสด้วยซ้ำนะคะ โครโมโซมล่ะ โครโมโซมเนี่ยนะคะ ในเซลล์โปรคาริโอตเนี่ย โครโมโซมเนี่ยนะคะ เป็น ดี เอ็น เอ เฉยๆ ไม่ได้รวม ไม่รวมกับฮิสโตนโปรตีน นะคะ หรือไม่ก็จะเป็น ดี เอ็น เอ รูปวงแหวน นะคะ ดี เอ็น เอ รูปวงแหวนแทน เนาะ ส่วนในเซลล์พืชนะคะ ในเซลล์พืชเนี่ย โครโมโซมเนี่ยนะคะ ลักษณะคือพืชกับสัตว์เหมือนกันเลยนะ เป็น ดี เอ็น เอ บวกกับฮิสโตนโปรตีน รวมตัวกันอยู่ เราเรียกโครงสร้างที่มี ดี เอ็น เอ พันอยู่รอบฮิสโตนโปรตีนว่า ว่าอะไรคะ ว่า นิวคลีโอโซม นะ เสร็จแล้วนิวคลีโอโซมก็ขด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 จนเห็นเป็นเส้นก็เรียกเส้นว่าเส้นโครมาติน เส้นโครมาตินขดกันแน่นเป็นแท่งก็เรียกว่าแท่งโครโมโซม ต่อมาไรโบโซมบ้าง ไรโบโซมเนี่ยในโปรคาริโอตเป็น เจ็ดสิบ เอส ขนาดเล็ก ส่วนในเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์จัดเป็นยูคาริโอตนะ พบทั้ง เจ็ดสิบ เอส และ แปดสิบ เอส คือพบทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ ไรโซโซมบ้างนะคะ ไรโซโซม ในโปรคาริโอตเนี่ยตอบง่ายมากเลย ไลโซโซมไม่มี เซนทริโอไม่มี ไมโตคอนเดรียไม่มี แวคิโอไม่มี คลอโรพลาสต์ไม่มีหมดเลย อ่ะ ทีนี้มาดูในฝั่งของเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์ที่เป็นยูคาริโอตทั้งคู่นะ ในเซลล์พืชไม่มี ในเซลล์สัตว์ นะคะ ในเซลล์สัตว์ มีนะ เซนทริโอในเซลล์พืชไม่มี ในเซลล์สัตว์ มี นะ ต่อมา ไมโตคอนเดรียมีทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ แวคิโอมีทั้งเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ แต่ว่าในพืชใหญ่ในสัตว์เล็ก ส่วนคลอโรพลาสต์ในเซลล์พืชมีในเซลล์สัตว์ไม่มี นะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะของการเฉลยนะคะ ในแบบฝึกหัด week ที่สามนี้ก็หวังว่านักเรียนจะเป็นการทบทวนและได้รับประโยชน์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามในสัปดาห์ที่สี่ต่อไป ระหว่างนี้สงสัยอะไรนักเรียนสามารถ ถามคำถามได้ในกระทู้ที่ครูตั้งไว้ให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปค่ะ สวัสดี